เธอมันดีกันลองให้ฉันรักเธอดูเมื่อไรไม่รู้ ฉันจะอยู่รอรักเธอคนเดียว ไม่ได้คิดสักนิดไม่ได้คิดจริงๆว่าเธอจะทิ้งฉันไปที่อื่น ฉันมาเจอกันก็แค่ฝันกลางคืนต้องทนต้องคิดถึงไหนก็ไม่รู้มา จะกินก็ไม่กิน ไม่กินไม่หิวไม่กระหายก็พอ จะนอนก็ไม่นอน ไม่มีแค่ใจจะทำอะไรทั้งนั้นเลยที่ว่ารักรักแล้วก็ไม่คลากันไปแน่นอนแค่ไหนสงสารที่สุด เธอก็ดีกันให้ฉันรักเธอดูเมื่อไรไม่รู้ ฉันจะอยู่รอรักเธอคนเดียว เป็นเวอร์ชันที่ ร้องเหนื่อยมาก ไม่ได้หายใจเลยนะ เร็วมาก
มือกีตาร์ดูมันนะคะ
ๆมันอยู่คนเดียวแหละ
มันอยู่คนเดียว
ไม่กองก็มาด้วยกองตีตัวแข็งเลย
ทีมสีเหลืองของเจมหายไปไหนพี่ไม่เห็นมันนั่งอยู่ข้างหน้าเลย
ทีมสีเหลืองอีกตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย
ใช่ไหม
ทีมสีเหลืองเนี่ยเขานั่งกันอยู่แบบตะล่อมตะล่อมเป็นกลุ่มๆ
โอเคถ้าอย่างนั้นก็ เพลงสุดท้ายแล้วละกัน
เพลงหนึ่ง